วงเล็บเหลี่ยมปิด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ RB Review วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากฝั่งอเมริกา กับ สองพันยี่สิบหก RAM พันห้าร้อย ที่เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและขุมพลังที่ถูกพัฒนาให้ล้ำหน้ากว่ารุ่นก่อนแบบชัดเจน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก RAM พันห้าร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ที่ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมเฉียบกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้แรมที่โดดเด่นเส้นสายของตัวรถดูมีมิติมากขึ้นแต่ยังคงความแข็งแกร่งแบบรถกระบะสายพันธุ์อเมริกันเอาไว้ครบถ้วนในด้านของสมรรถนะแรม พันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือการเลิกใช้เครื่องยนต์ วี แปด เอช อี เอ็ม ไอ ที่เป็นตำนานแล้วหันมาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ หก สูบแถวเรียงหรือที่เรียกว่าเฮอริเคนที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบ แรงม้าในบางรุ่นพร้อมแรงบิดที่มากขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมอย่างชัดเจนด้านระบบขับเคลื่อนก็มีให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อเช่นเดิมพร้อมช่วงล่างที่ปรับปรุงให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น แต่ยังรองรับงานบรรทุกหนักได้เต็มที่ ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมยังมีอยู่ในรุ่นสูง เพิ่มความสามารถในการปรับระดับความสูงของตัวรถตามการใช้งานภายในห้องโดยสารแรม พันห้าร้อย รุ่นใหม่นี้เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถกระบะเลยก็ว่าได้ พวงมาลัยใหม่หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ถึง สิบสี่จุดห้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Klipsch ที่ให้คุณภาพเสียงแบบพรีเมียม และระบบปรับอากาศแบบแยกโซนที่ควบคุมอัตโนมัติฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก แรมยังเตรียมเปิดตัวรุ่นไฟฟ้าล้วนชื่อว่า RAM พันห้าร้อย อาร์ อี วี ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคของ อี วี อย่างเต็มตัวแต่ในวันนี้รุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบยังคงเป็นตัวเลือกหลัก และตอบโจทย์คนที่ต้องการพลังงานและสมรรถนะในการลากจูง สำหรับราคาในตลาดอเมริกายังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเข้ามาขายในไทยผ่าน grey market หรือผู้นำเข้าอิสระก็คงมีราคาที่สูงไม่น้อยแต่ก็เชื่อว่าคนที่ชื่นชอบความดุดันและเทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้น่าจะถูกใจไม่น้อยเลยครับ ใครที่กำลังมองหารถกระบะสายลุยที่มีทั้งความแรง ความหรูและเทคโนโลยีสุดล้ำแรม พันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม RB Review เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ